นะคะแมนจะบอกคอยตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกมาเถอะ
เขาเพิ่งผมเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกค่ะ แม่ยางกะกูนี่
อายังกะกูนี่
คน เออคุยยางกะกูนี่
อายังกะกูนี่
เออ วันนี้ก็นะคะลุงลุง ลุงช่างก็ลงมือแล้วนะคะเหลืออีกสิบแปดวันนะคะ
ความใหญ่มาก
ห้ามป่วยห้ามลาห้ามเจ็บนะคะวันตอนนี้นะคะยูทูบเบอร์ที่นานะคะ ห้ามอะไรทั้งสิ้น ไปเราตั้งแถว เรียงหน้ากระดานนะคะทุกคน
มามาแล้วมา
ได้บ่
ไปเอานี่เอาหินเราไปทำเพื่อสวยงามเมื่อกี้ก็ขอแล้ว
อืมไป
ขอจากเจ้าแม่แล้วไปหันมาป้าดา นี่ ขอกับเพื่อนแล้ว พูดล่ะ มาแล้วทีมงานเลย
เอาเอาเงินแล้ว
เมื่อยืนนะยืนไปนี่บ่ยืนเอาไปนี่เนาะ
โอ้โห
ยืนบ่นี่บ่หรือว่ายืนไปพ้น
มีเยอะไหมย่า
เยอะนี่ เยอะ
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้ป้าจะเอาเท่าไหร่
เอา ตามเพิ่นไหม ป้าเอาจากก้อน
กะไม่ถูกเอาสามชั้น
ป้าแตน เอาจากก้อน อุ้ยไม่ได้ยิน อ๋อเอามาก่อน
ไปก่อนเอาไปเอามีพ่อแล้วก็จึงเอาไป
แปดสิบก้อน
แปดสิบก้อนพ่อพ่อ
พอไหม
โอ้ย มีเป็นร้อย มีเป็นมีเป็นตันอยู่นะ
พ่อ
มีเป็นตัน
เอาเดินสกอนเด้อ เดินสกอน
หลวงพ่อสั่งมาอีก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ตัวแค่กินรถ เอาเอาหลอม
ไปจับเองคิดเอง
สวัสดีค่ะ
เอาตังค์กยาชีเด้อซื้อเด้อ
จ้าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
สารแม่สารพีสามตัวตรงๆเลยนะ
จะถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ งวดที่ห้านี่
ต้องเติมแม่นางแฟมิลี่นะคะ
ย่ามาตรงนี้ดีกว่ามั้งของตรงนี้
เออย่านี่เอามุมนี้ก่อนไหม เดี๋ยวเราจะขนอิฐนะ
ทำไมต้นบอกพริกอยู่
สวัสดีค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เอาไม่ต่อเหรอ
สักครู่เด้อ
ลุกไม่ทัน
เอาไปก่อน
ไปโตเอาบ่
ต่อเอานั่นแหละ
โต
สวยเลยเนาะ ฮะ ไม่ได้เรียนนี่ แต่พอเดี๋ยวนี้ก็เวียนหัว ก็อีกคนนึง
มาแอนแฟมิลี่เอ้ย เสือพาไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเขาไปเรียนแล้ว
ฮะ
เขาเป็นครับ
ใจเย็นแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
โอ้ย เขาจะเอาเงินกี่ละเนาะ
เอาผมตักทรายมาที่ที่เลย มันบอก หลงถูก จับโยนจับโยนใส่ตรงนี้ ดินเลย ไม่ใช่ทรายเยอะเลยนะทรายส้มนะ มีใครไม่ได้ใส่ถุงมือ
ค่อย ค่อยไม่ได้เตรียมของเลย
แผนการล้มเลิกแล้วเนอะของเจ้าคน
เออ น่าจะบอกค่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกจะได้ไม่เมื่อย
แกอุตส่าห์ดีใจขายมาเกลี้ยงให้เกลี้ยงเลย
ทำไม่เป็นไรนะครับเอาหญ้าออกไปอีกแล้วกันคืนค่อย ไม่ถือว่าปลูกอย่างนี้ ยกดอกไม้มาปลูกอย่างนี้
เจ้าไปบอกแล้วท่าน
เอาลุงเลยบอก
หืม อะไร
เจ้าบอกว่าลุงได้ยินนะหูพึ่ง
มี มีลุงปุ๊บลุงสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย
ลุงบอกให้ปลูกคอสมอส
อ๋อ เจ้ายังไม่ปูอีกบ่
ฮะ
ยังไม่ปูอีกบ่
ปลูกแล้ว แต่ว่าแผนการล้มเลิก
ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าจะเอาดอกไม้มาลง ให้มันสวยๆนะ
ไม่เอากระถางขึ้นล้อแล้วก็ยังได้ยกลงเลยเมื่อกี้นี่ข่อยก็ตามแต่เฮ็
ความจริงเอามาแซงก็ได้นะปุ๋ยก็ปลูกไปนะ
เอาก็ไปปิดท้ายบอก
ดแล้วเอาก็ยกกระถางขึ้นล้อแล้วก็ป้าไทยบ้านก็ยังได้ยกลง
ท้ายไหมจะได้ไหม หมดมา
เพราะมันกระทันหันเนาะ
จ้าเจอไหนก็บอกกันบ้างนะจะได้วิ่งเอากล้องทัน
งูเหรอ วันนี้ไม่ปลดขายค่ะเมื่อวาน
รู้ไหมทำไมให้ย่าที่อยู่ข้างใน
รู้แล้ว
เราชอบประเจิญ
ไม่แน่นะ
ย่าชีเป็นเพื่อนกับงู
อาจจะใหญ่อยู่ข้างในก็ได้นะ
เออเจอยิ่งเมื่อวานนี้เขาทักทายกันไงเขากระโดด
จะอยู่ก็อยู่ เราจะได้คลิปฟังกันออกมาเลย ลูกเอ้ย
เอา
ย่าได้ตังค์ไหมวันนั้นน่ะ
โอ้ ย อย่าท้าทายนะ
พันปลายเออเจ้ายังได้พันปลาย
พอก่อนไหม เดี๋ยวนะ
เอาเอื้อมรุดมือแน่
พอก่อนไหม
โอ้ย
พอก่อนไหม
ลืมย่อลงย่อลงแล้ว
พอก่อนไหม พอก่อนไหม
ไม่หนักไหม
พอก่อนไหม
ไม่พอ มันไม่ใช่รถเข็น
ให้พอก่อนไหม ไม่ควร
โอ้โห
ถ้ารถเข็นระยะแตก
เออ
แตก
ถ้ารถเข็นน่ะเรานี่แหละมันจะเข็นมีไหวน่ะ
ตอนเราห้าผ้าห้าผ้าเดยูไปเลยว่าผู้ยางอันร้อยขั้นนั้น
อันนั้นเลยรุดเลยเลย
แตะเลย โหนเดี๋ยวนี้ละเนาะโหนอยู่นี่ละ
คนอิดนี่แล้ว
ห้าผ้าเดี๋ยวโหนฮิตนะ
น้อยมากับแตงสูบน
น้ำสักโลละสองบาท
สอง
เอ็ดอันนี้น้ำปลานี่แล้วก็
ออมเล็ก
แล้วก็ยีด เอามาโอ้โหมันได้ไฟอยู่เลย
บอกว่า
เอาได้ไฟส่ง
ไปเท่าไหร่
บ่มีบ่ บ่มีเขามาพี่ละบ่ บ่มีนะ
ได้หน้าหงายอ่ะ ยกล้อเลยนะเนี่ย
เอ้ย ไปใส่ด้านหน้าเลยเด้อ
ไปเอาเอาลองก่อนลองก่อนแล้วมาเอาอีกเฮ้ย
โอ้ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยบอก
ใส่
ใส่เข้าไป
คนขับก็รู้
ไปใส่ข้างหน้า
ถ้าไม่ไหวก็เลยยุ่งละเฮาก็ดี
โมเมนมันเหมือนรถยนต์นะ รู้ไหมเครื่องมันแรง
บอก อ่าไว้ใจโชเฟอร์
ไม่ได้ให้พวกเจ้านั่งด้วยเด้อจ้า
ตามนั้น
ก็จะวิ่งตามดูเพื่อน
ปล่อยไปก็แว่นแล้วเราไปรักไปนี่
ยกล้อเลยจะไปเข้าติด
แทนที่จะไปเดินทางลัดใกล้กว่าวิ่งตามรถอีกนะ โอ้ย
เขาคอยว่าเดียวเลย
นะ
เอาแล้ว
พ่อบอก อ่ะโอเคตามนั้น อาจ้าถูกต้อง
ถือกล้องไปด้วยแล้ว
รวมด้วยช่วยกันนะคะ อ้าวแบตเมิร์ดตัวนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นู่น
เขาไม่ได้ใส่ที่เสมอนะคะทุกคน